ในฐานะที่เป็นตัวแทนของคณะนะครับ คณะที่ ได้มีการเรียนการสอนเกี่ยวข้องบริหารธุรกิจนะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเราจริงอยากให้นะครับคนไทยลุกขึ้นมา แล้วก็เห็นความสำคัญตระหนักในการสร้างแบรนด์นะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับนะแบรนด์ที่ได้รางวัลวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีจริงๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วท่านจะตระหนักว่าแบรนด์ที่ทรงพลังส่วนใหญ่แล้วในโลกนี้นะครับนะเป็นแบรนด์ของต่างชาติ นะครับ และวันนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับนะเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของนะองค์กรในประเทศไทยที่มีหน้าที่เรื่องของการศึกษาอยาก encourage นะครับให้ทุกท่านเนี่ยนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ เศรษฐกิจไม่สามารถขับเคลื่อนได้จากสินค้าที่มีคุณภาพ นะครับเศรษฐกิจไม่สามารถทำให้เติบโตได้จากสินค้าที่มีเรื่องของบริการที่ดีนะทำได้อย่างเดียวครับคือการพัฒนาให้แบรนด์เนี่ยครับทรงพลังมากขึ้น และวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็เราได้นะตกผลึกออกมาเป็นกลยุทธ์นะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้นะครับสังคมประเทศไทยเห็นความสำคัญเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยคำว่าแบรนด์จริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับ เราจากการทำวิจัยทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยทำวิจัยเพื่อให้ได้ออกมาเป็น strategy จริงๆนะครับ และก็วันนี้นะครับถือโอกาส นะเอาผลวิจัยที่ได้นะครับมาเป็นแนวทางเป็นกลยุทธ์ แล้วก็นำเสนอต่อพวก สังคมประเทศไทยนักธุรกิจทั่วไปนะจะได้เป็นแนวทางในการพัฒนาแบรนด์ประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์วิเลิศนะครับ
ก็ขอบพระคุณนะคะ ก็งานนี้นะคะเป็นงานที่ภาคภูมิใจของคณาจารย์ในภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะคะ เราร่วมกันทำงานนี้ 10 คนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเยอะมากนะคะในการเก็บข้อมูลมากมายขนาดนี้นะคะ ผลที่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่า แบรนด์ไหนแข็งแกร่งที่สุดนะคะเป็น the most powerful brand เท่านั้น แต่เรายังได้ไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารอีก 30 แบรนด์นะคะเพื่อ ไขรหัสนะคะถึงแหล่งที่มาของพลังแห่งแบรนด์เหล่านี้นะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านนะคะ อย่างก็คือว่าถ้าในภาพนี้ค่ะเราจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ณัฐพลอธิบายก็คือว่าสิ่งที่เราเก็บอะเราเก็บว่าแบรนด์ไหนเนี่ยมี usage เยอะนะคะ ไม่ใช่ใช้เยอะเท่านั้น image ก็ต้องดีนะคะ มี heart share mind share market share ครบถ้วนนะคะ การที่มาเนี่ยมันจะต้องมีแหล่งพลังบางอย่าง ซึ่งเมื่อเราแบบไป สกัด จากสิ่งที่ได้รับความรู้จากท่านผู้บริหาร แล้วก็มี research จากกิจกรรมต่างๆที่แบรนด์ทำเนี่ยนะคะ เราพบแหล่งที่มาของขุมพลังแห่งแบรนด์ที่แข็งแกร่งเหล่านี้นะคะ และเราสกัดได้ 5 อย่าง ดังนั้นเนี่ยนะคะปกติเวลาเราเรียนบริหารธุรกิจอะเราจะคุ้นเคยกับคำว่า five force นะคะของ Porter นะคะ อันนี้เราก็เลยเป็น five forces of brand power
อาจารย์ผมขออนุญาตนะครับ
ได้
อาจารย์จะได้ดูได้อย่างชัดเจน
เรียนเห็นค่ะเห็นค่ะ
ครับ
คำนี้เก๋ไหมคะคุณชัย
Five Forces 5 พลัง 5 พลัง 5 อย่างที่เป็นตัวสำคัญเพราะว่าหลายแบรนด์เนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาทำอะไร แต่สิ่งสำคัญคือคนที่ powerful brand เหมือนกันเนี่ยทำอะไรเนี่ยอันนี้น่าสนใจก่อนที่อาจารย์แป้งจะไปเข้าสไลด์ถัดไปอาจารย์วิเลิศครับสักนิดหนึ่งเขาว่าแบรนด์ทรงพลังหรือว่า powerful brand เนี่ย พลังมันเนี่ยถ้าปล่อยไว้เฉยๆไม่ทำอะไรต่อมันลดลงหรือว่ามัน diminishing ได้ไหมครับตามกาลเวลาอาจารย์
ครับ คือตามประเด็นนะครับที่คุณเล็กบอกว่านะลดลงหรือเปล่า ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ผมว่า power ของแบรนด์ไม่ได้แปลว่าแบรนด์นั้นนะเพิ่มยอดขาย แต่อะไรที่เป็น motive อะไรที่เป็น attraction ทำให้แบรนด์นั้นนะ drive ทำให้คนรู้สึก compulse to buy นะครับ ทนไม่ได้และต้องซื้อ ทนไม่ได้และต้องแชร์ ทนไม่ได้ต้องบอกต่อ เพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันที่เป็นโลกของ disruption เนี่ยนะครับ ที่เป็นเรื่องของดิจิทัลต่างๆ พลังของแบรนด์ที่จะทำให้คนซื้อนะครับ ไม่พอต้องเป็นพลังที่ทำให้คนเนี่ยนะครับแชร์ เพราะสื่อที่ดีที่สุดมันเป็นสื่อที่ลูกค้าสร้างขึ้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะพลังของแบรนด์ที่เกิดขึ้นเป็นพลังที่ connect แบรนด์นะครับ แล้วก็ดึงลูกค้าเนี่ยครับ แล้วก็นะสามารถควบคุมลูกค้าได้ มีคำพูดอยู่เสมอว่า customer is king ผมว่าไม่จริงส่วนตัวนะครับ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าครับ ถ้าคุณเก่งพอ ลูกค้าจะไม่ได้เป็นพระเจ้าเรา ลูกค้าจะเป็นสาวกเราต่างหาก และคุณก็จะสามารถทำให้เขาซื้อหรือไม่ซื้อหรืออย่างไรก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจเขามากพอนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าใจคนนี้นะครับ ที่เราเลือกว่าเป็นทรงพลังเนี่ยคือพลังในการดึงดูด พลังของสิ่งที่เราเห็นพลังของกล่องสุ่ม <laughs> นะสุ่มสุ่มสุ่มกัน จริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการสุ่มนะผมว่ามันเป็นการเล่นกับ human instinct ถ้าคุณเข้าใจ instinct ของมนุษย์มากๆนะครับ นั่นคือพลังแห่งการดึงดูด แล้ววันนี้แบรนด์ที่ทรงพลังเหล่านี้นะครับ เป็นการเข้าใจที่สร้างพลังนะครับในตัวแบรนด์ตัวเอง แล้วไป connect แล้วก็จับลูกค้ามา แล้วก็สามารถกำหนดทิศทางของลูกค้าได้ นั่นคือที่มาของยอดขายที่มาของ market share mind share และ heart share ครับ
โอ้โห ชัดเจนนะฮะ แบรนด์ที่ทรงพลังไม่ใช่ขายดีอย่างเดียวนะฮะ